แรชฟอร์ดรับเสมอบาร์ซ่าแต่รู้สึกเหมือนแพ้ หวังจะทำให้ดีขึ้นในนัดสอง มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวภายหลังทีมบุกไปเสมอบาร์เซโลนา สองต่อสอง ในศึกยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกที่คัมป์นูเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ารู้สึกเหมือนเป็นความพ่ายแพ้ เพราะคิดว่าทีมฮึดกลับมาได้ดีหลังจากโดนนำไปก่อน โดยช่วงครึ่งแรกบาร์ซ่าจะทำได้ดีกว่า แต่แมนยูก็ไม่ได้ตื่นตระหนกพยายามสร้างโอกาสลุ้นทำประตูก่อนจะทำสองประตูที่ดีและพยายามคุมเกมเพื่อรักษาสกอร์แต่สุดท้ายก็เสมอเพราะบาร์ซ่าเองก็เป็นทีมที่ดีทั้งนี้บาร์ซ่าเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์แต่แมนยูแซงนำเป็นสองต่อหนึ่งโดยทำสองประตูในเวลาเพียงเจ็ดนาทีแต่สุดท้ายบาร์ซ่ามาตีเสมอสองต่อสองได้ในที่สุดซึ่งเกมนี้แรชฟอร์ดยิงไปได้อีกครั้งเท่ากับฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้วยี่สิบสองประตูกับแปดแอสซิสต์แรชฟอร์ดกล่าวต่อว่ามีความรู้สึกว่าทีมพยายามยิงในครึ่งหลังมากกว่าครึ่งแรกอาจจะเป็นเพราะตกเป็นฝ่ายตามส่วนประตูที่ตนทำได้นั้นการจบสกอร์ในจังหวะนั้นไม่ง่ายแต่ก็ตัดสินใจที่จะยิงและเตะให้โดนเน้นๆซึ่งบอลก็เข้าประตูไปโดยกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีกล่าวในตอนท้ายว่าการโดนตีเสมอในช่วงท้ายต้องยอมรับว่าบาร์เซโลนาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมีผู้เล่นระดับท็อปของโลกถ้าคุณปล่อยให้พวกเขามีเวลาเล่นบอลพวกเขาก็จะหาช่องว่างทำประตูจนได้ตนหวังว่าในการเล่นนัดสองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะเป็นเกมที่ดีอีกครั้งสำหรับแมนยูแต่เราจะต้องทำให้ดีกว่านัดนี้